วันละ500ขั้นต่ำ
ไม่ธรรมดานะ
ครับถ้ามีแรงสู้นะดีกว่าเลี้ยงวัว โดยเฉพาะผมพูดกับเด็กๆที่วัยรุ่นเขาประมาณทัก50ลงมาเนี่ย
ครับ
บอกว่าทำงานก่อสร้างดีกว่าอย่าเพิ่งเลี้ยง
ทำไมครับคุณตา
ก็ทำงานก่อสร้างมาได้เงินดีกว่า วัวปีหนึ่งจะได้ขายไหม
อืม
มันไม่ได้ขายหรอกเพราะปีหนึ่งยังขายไม่ได้
มันต้อง2 ปีเนาะหรือ
ครับมันต้อง2 ปีมันถึงจะขายได้
คิดเอกก็คือปีครึ่งแล้วกันนะ
ครับผม เนี่ยผมบอกเขาอย่างนั้นนะผมบอกจริงบอกตาเองทำงานเองทำงานแล้วมาเปรียบเทียบดู
อืม
ทำงานวันละ500
ครับ
และเอง มาเลี้ยงวัวตัวหนึ่งต่อวันหนึ่งได้500 บาทไหม
ไม่ได้แล้วครับ
ปีหนึ่งได้ไหมปีหนึ่งก็ยังไม่ได้เลี้ยงของเรา
ครับผม อืม
เราต้องดูสภาพเราของเราด้วยว่าเราของเรามันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเห็นชาวบ้านเขาเลี้ยงก็เลี้ยงกับเขา
อืม
ไม่ดูสภาพ สถานที่ของเราครับ
บริบทนะ ครับผม
ต้องดูสภาพสถานที่ของเราว่าตัวนี้พอ ขยายไหม
ครับผม
ผมก็เลยตัดสินใจขยายซื้อเสาเข้ามาเนี่ยเอ้า
อืม
ตกผมก็ทำคนเดียวไป
ทำคนเดียวด้วย
ทำคนเดียว
ไอ้ยะ แล้วตัดสินใจนานไหมคุณตา
ก็ไม่นานนะครับผม พอเห็นสภาพปุ๊บนี่ ทำใหม่ดีกว่าแม่
อืม
แฟนผมบอกจะทำคนเดียวไหวไหม เราอย่าไปเร่ง เราอย่าไปเดือดร้อนขุดหลุมเสาวันละ2
โอ้
ต้นพอ
อืม
ตั้งเสาวันละ2 ต้นพอ
ครับผมเมื่อก่อนมีคอกตรงนี้นะ
ครับผม
คุณตารื้อไปไหน
ไอ้ตรงนี้ผมรื้อออกเพราะว่า
เพราะว่า
มันนานแล้วแต่มันจะพูดง่ายๆคือมันจะเป็น เหมือนขี้โคลนเยอะ
อ่า
และวัวมันจะเดินไม่สะดวก
ครับผม
โดยเฉพาะลูกเล็ก อันตรายมาก
ขี้โคลนนะ
ครับ
คือถ้าฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
อ๋อ
พอนี้ลูกจะไปกินนมก็ไปไม่ได้
อ่า
ติดโคลน ดีไม่ดีพี่ๆเขาเหยียบตายอีก
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจผมมาทำตรงนี้ย้ายตรงนี้ออก แล้วผมจะเอาใจผมว่าจะเอาตัวนี้ออกแต่พอดีผมปวดหลังก็เลยทำไม่ได้ก็พักไว้ก่อนก็ดูสาวที่ผมซื้อมาทิ้งไว้
อ๋อ
ผมว่าจะต่อไปถึงนู้นเลย
ต่อก็คือหลังคานะแต่ว่าไม่ได้เอาวัวมาผูกตรงนี้นะ
ครับ จะปล่อยไว้ทั้งหมดในนี้แหละ
อ๋อ
ทำคอกให้มันกว้าง
ทำคอกให้กว้างขึ้น
ครับผมและให้เขาเดินสบายขึ้น
เมื่อก่อน เมื่อก่อนอยู่แค่ตรงไหนคอกวัว
อยู่แค่นี้แหละครับ
ล็อกนี้นะ
ครับ
นี่ล็อกที่เรารื้อออกนะคุณตานะ
ครับผม
แล้วมันก็จะเละจะแฉะเลยนะ
ครับผม
คุณตาเห็นแล้วว่าอาการไม่ดีแน่
ครับผม
ก็เลยขยายเข้าไปข้างในนั้น
ครับขยายเข้าไปข้างใน
อ๋อ
แล้วก็มาทำตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้มันว่าง
ครับผม
คอกมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ผมคิดได้ว่าเอ๊ะทำแม่มดีกว่ามั้งตรงนี้รื้อแม่มทิ้งเลย
ครับผม
เพราะมันเป็นดินโคลนมากแล้ว
อ่า
มันมีปัญหากับลูกวัว
ครับผม
ถ้าตัวใหญ่ไม่มีปัญหา เพราะยังไงมันก็ดิ้นได้แต่ตัวเล็กจะไปกินนมแม่แต่ละทีเนี่ยโอ้ดิ้นแล้วดิ้นอีกดีไม่ดีพี่มาชน
ครับผม
เหยียบจมโคลนนั่นอีกยุ่งเลย
ครับผมอันนี้คือเห็นคาตาเลยนะอ๋อก็เลยแก้เพราะ
ครับผม ครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ
อ่าครับผมพอเราทำคอกใหญ่แบบนี้นะคุณตานะ
ครับผม
มีผลดียังไงบ้างเอาเท่าที่เจอเนี่ย
ก็คือ ก็คือเขาจะได้เดินเหินสบายขึ้น และเวลากินเวลาอะไรนี่เขาก็
อ่า
ไม่ต้องมาแย่งกันเท่าไหร่
ครับผม
คือดูเขาจัดระเบียบเขากินเอง
อ่า มันใหญ่นะ
ดู ครับ
เป็นสัดเป็นส่วนได้เลยนะ
ครับพอมันกว้างปุ๊บนี่เขาจะไปนอนตรงไหนก็ได้เขาจะกินตรงไหนก็ได้
ครับผม
และตอน กลางคืนเนี่ยผมจะผูกเฉพาะแต่ตัวใหญ่ๆที่มันอาจจะรังแกน้องๆก็จัดระเบียบให้เขา
ครับผม อ๋อ
ก็พวกเด็กๆก็ปล่อยหมด
ครับผม บางคนเขาบอกว่าถ้าผูกเนี่ยบางทีมันจะพันแข้งพันขาตายได้นะ
อันนั้นมันก็จริงอยู่ครับแต่ผูกเราต้องดูด้วย
ยังไงครับคุณตา
คือถ้ามันตรงไหนมันเป็นเลนเละมากเกินไปเราอย่าไปผูก
อ่าโอเคถ้างั้น
ครับต้องผูกที่แห้งๆคือเวลาเขาไปเหยียบเชือกปุ๊บนี่เชือกมันจะหลุด
ครับผม
จากเล็บขาของเขาน่ะ
ครับผม
ถ้ามันเป็นดินโคลนเหยียบไปปุ๊บนี่มันจะไม่หลุด
ทำไมถึงไม่หลุดครับ
ก็เพราะมันโคลนมันเหนียวไง
อ๋อถูกต้องครับ
มันติดอยู่กับง่ามขาของมันง่ามเล็บของเขาอ่ะครับพูดง่ายๆทีนี้พอไม่หลุดปุ๊บมันก็พันทีนี้
ครับ อ่า
เดินไปเดินมาก็พัน พอพันปุ๊บ มีสิทธิ์ล้ม
ล้มแน่นอนครับใช่ครับ
มีสิทธิ์น้องตาย ครับ
โอ
อันนี้เราต้องดูด้วยว่าตรงนี้มันแห้งไหม
้ ครับผม
ก็ขยายเอาไปที่แห้งไปผูกเขาไว้
ถ้าตรงนี้เละๆคุณตาก็ไม่ผูกแน่นอนนะ
นี่ผมไม่ผูกผมจะย้ายแล้วนี่ประมาณ5 โมงกว่าๆเดี๋ยวผมก็ย้ายไปผูกฝั่งนู้นที่แห้ง
อ๋อ ที่แห้งฝั่งนู้นนะอ๋อ
ครับผม และไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย ผมจะปล่อย
ก็คือปล่อยเชือกออกเลย
ครับปล่อยครับ
ก็ไว้เฉพาะตัวแม่นะ
ครับ
อ๋อ
เอาเฉพาะแต่ตัวแม่ที่กลัวเขาจะชนน้องอะไรรังแกน้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็จัดการไปผูกเขาฝั่งนู้น
ครับ ครับผม
แล้วฝั่งนี้เขาก็เดินเล่นเวลานอนเขาไปนอนฝั่งนู้นไปนอน
นอนที่แห้งอยู่แล้วนะอ๋อ
ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนก็คือเละเป็นโคลนเลย
ครับผม
มันนอนทับโคลนเลยใช่ไหมเมื่อก่อน
ครับผมครับผม
หรือว่ามันยืนทั้งคืน
ก็บางตัวก็ยืนทั้งคืนเพราะมันไม่มีที่นอน
เอาดีๆเลยนะ
ครับ
ถ้าเละๆนี่ไม่ดีเลย
ไม่มีที่นอนเลยไม่ดีเลยครับผมไม่ดีสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรา
อืม
เราต้องดูสภาพเราของเราด้วยว่าเราของเรามันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเห็นชาวบ้านเขาเลี้ยงก็เลี้ยงกับเขา
อืม
ไม่ดูสภาพ สถานที่ของเราครับ
บริบทนะ อ่าครับผม
ต้องดูสภาพสถานที่ของเราว่าตัวนี้พอ ขยายไหม
ครับผม
ผมก็เลยตัดสินใจขยายซื้อเสาเข้ามาเนี่ยเอ้า
อืม
ตกผมก็ทำคนเดียวไป
ทำคนเดียวด้วย
ทำคนเดียว
ไอ้ยะ แล้วตัดสินใจนานไหมคุณตา
ก็ไม่นานนะครับผม พอเห็นสภาพปุ๊บนี่ ทำใหม่ดีกว่าแม่
อืม
แฟนผมบอกจะทำคนเดียวไหวไหม เราอย่าไปเร่ง เราอย่าไปเดือดร้อนขุดหลุมเสาวันละ2
โอ้
ต้นพอ
อืม
ตั้งเสาวันละ2 ต้นพอ
ครับผม
ก็ผมทำแค่นี้จนบางคนเขาว่า ปีใหม่นี่จะเสร็จไหมเขาว่าอย่างนี้
มีคนท้าอย่างนั้นเลยนะ
มีคนท้าผม
เขาใช้คำว่าประมาทแล้วกันนะอ่า
ครับ ก็บอกว่าปีใหม่จะเสร็จไหมผมบอก ปีใหม่เสร็จก็ปีเก่าเสร็จก็ได้ผมว่าอย่างนี้ให้มันผ่านปีใหม่ไปเจอปีเก่าอีกก็ได้ผมว่าอย่างนี้
<laughs> ครับผม
ผมก็ทำขุดคนเดียวตั้งเสาคนเดียวขึ้นโครงคนเดียว
ไอ้ยะ
วันที่ผมจะมุงเนี่ยแม่บ้านเข้ามา
มาส่งสังกะสีให้
แม่บ้านเข้ามาบอกพ่อทำคนเดียวได้ไหมโอ้ไปยากอะไรแค่นี้
เอาแล้วเอาสังกะสีขึ้นยังไง
ผมมาตั้งไว้ตรงนี้ จุดที่ต่ำสุด
จุดที่ต่ำสุดก็คือชายตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วคุณตาทำยังไงตรงนี้
เอามาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ทีนี้เราขึ้นไปข้างบนก็ดึงทีละแผ่นไป
อ๋อ
ดึงทีละแผ่นไปปู
ครับผม
ก็ถ้าพูดจริงๆแล้วมันสะดวกมากกับเรา เพราะไม่มีคนมาชี้บอกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็ต้องทำคนเดียว
ตัดสินใจตัวเองเลยนะโอ
<laughs> ตัดสินใจคนเดียวทำคนเดียว
้ ครับผม ผมชอบที่คุณตาบอกนะว่า วันละ2หลุมก็โอเคนะ
ครับ
ไม่ต้องเร่งตัวเอง
ไม่ต้องเร่งตัวเอง ขุดสองหลุมปุ๊บเนี่ยตั้งเสาเลยสองต้นตั้งได้เลยถ่ายระดับไว้เรียบร้อย
อันนี้ ถ่ายระดับด้วย
ครับ
ไอ้ยะ
ถ่ายระดับเอาราคาข้างบน คือระดับบนเนี่ยหลังคามันต้องได้
ครับ ครับผม
ทำไม่ได้เดี๋ยวก็ย้อนไปย้อนมาพอดีท่วมเลยคอก
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเอียงอย่างนี้นะคุณตานะ
<laughs> ครับผม
อ๋อ ผมเชื่อว่าที่คุณตาบอกนะว่าเราทำก่อสร้างมาอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
พอถึงอายุหนึ่งเนี่ยเราทำไม่ได้เขาจะไม่จ้างเรา
ครับ ครับ
แต่ฝีมือวิธีการคิดยังมีอยู่
ครับยังมี
แต่สังขารมันไม่ไปเนาะ
ครับสังขารไม่ให้พูดง่ายๆคือสังขารไม่ให้เลยครับผม
อ๋อครับ ครับผม เริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเองเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ครับ เริ่มรู้ตั้งแต่เริ่มซื้อวัวเลี้ยง เริ่มรู้อนาคตแล้วว่าไปไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลย
ยังยกอะไรได้ไหม
ครับก็ทำได้
งอกมันก็ทำได้ระดับของคนแก่นะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่ามันจะกระฉับกระเฉงเหมือนที่เขาต้องการนะ
เหมือนอย่างวัยรุ่นมันเป็นไปไม่ได้
อ่า ครับผม
มันตามสังขารของเราเนี่ย
อืม ครับผม
แต่ทุกวันถ้ามีผมก็ทำงานก่อสร้างไม่ใช่ไม่ทำ
ยังทำอยู่นะ
ยังทำอยู่ เมื่อ มีนา
ที่ผมมาเจอคุณตาที่บอกว่าเป็นห่วงเหลือเกินนะ <laughs> แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะ
เมษาผมไปทำอยู่นู่นทำอยู่ลำเบอนู่น
อ่า
ทำโกดังเขา
ครับผม
ตอนที่ผมไปทำแล้วก็ทำรั้วก่อน
ครับ
รั้วสูงประมาณสัก7 เมตร
ถามจริงคุณตาทำก่อสร้างนี่วันละเท่าไหร่
ผมวันละ500
โอ้ยยะ
พูดเรื่องจริงวันละ500ขั้นต่ำ
ไม่ธรรมดานะ
ครับถ้ามีแรงสู้ดีกว่าเลี้ยงวัว โดยเฉพาะผมพูดกับเด็กๆที่วัยรุ่นเขาประมาณสัก50ลงมาเนี่ย
อืม ครับ
บอกว่าทำงานก่อสร้างดีกว่าอย่าเพิ่งเลี้ยง
ทำไมครับคุณตา
ก็ทำงานก่อสร้างมาได้เงินดีกว่า วัวปีหนึ่งจะได้ขายไหม
อืม
มันไม่ได้ขายหรอกเพราะปีหนึ่งยังขายไม่ได้
มันต้อง2 ปีเนาะหรือ
ครับมันต้อง2 ปีมันถึงจะขายได้
คิดเอกก็คือปีครึ่งแล้วกันนะ
ครับผม เนี่ยผมบอกเขาอย่างนั้นนะบอกจริงบอกตาเองทำงานเองทำงานแล้วมาเปรียบเทียบดู
อืม
ทำงานวันละ500
ครับ
และเอง มาเลี้ยงวัวตัวหนึ่งต่อวันหนึ่งได้500 บาทไหม
ไม่ได้แล้วครับ
ปีหนึ่งได้ไหมปีหนึ่งก็ยังไม่ได้
ครับผม
บอกเออจริง
เพราะเลี้ยงวัวมันต้อง365วันเลยนะ
ครับผม
ทั้งปีเลยนะคุณตานะไม่มีวันหยุดนะ
ทั้งปีทั้งปี ไม่มีวันหยุด
อืม
ถ้าเราหยุดเขาก็อด
ใช่ครับคุณตา
ถ้าเรารักเขาแล้วนะเราจะไม่ให้เขาอด
คำพูดนี้ดีครับคุณตา
คือยังไงต้องให้เขาเสมอตัวอยู่อย่างทุกวันนี้
อืม
ผอมก็ไม่ผอมอ้วนก็ไม่อ้วนเอาขนาดนี้พอให้มันอยู่
ห้ามอ้วนใช่ไหม
คือถ้ามันอ้วนได้ก็ดี
<laughs> แต่มันยากใช่ไหม
ครับแต่มันยาก
อ๋อ
ก็เลยเอาสภาพ กลางๆไว้ก่อน
เอาพอที่มันรักษาสภาพตัวเองได้เนาะ
ครับผม
ครับผม แต่เท่าที่ดูนะวัวชาเล่ก็ถือว่าสภาพดีนะคุณตานะ
ครับผม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าสายพันธุ์นี้ด้วยหรือเปล่า
ก็อันนี้ผมยังไม่แน่ใจครับผม
แล้วบรามันตัวเล็กนี้เป็นยังไงบ้างคุณตากินดีไหม
โอ้กินดีอันนี้กินมีเลือก
อ๋อ
เนี่ยต้นกล้วยก็กินมะม่วงก็กิน
ครับผม
<laughs> ฟางก็กินหญ้าก็กิน
อ่า
กินดี
ครับผม
นี่วัวนี่วัวแค่2 เดือนกว่า
โอ้แต่ว่าโอ้โห มาเต็มเลยนะคุณตานะ
ครับ
เนื้อหนังมังสานี่ดีมากเลยนะ
ผมยอมรับเลย
ผิวพรรณดีนะ
พอผมเห็นตัวนี้ออกมาปุ๊บหุ่นมันดีตัวนี้ผมกระทับบามันเหมือนกัน ตัวฝั่งโน้นสุดหนู
บรามันเหมือนกัน
ครับบามันเหมือนกัน
ตอนนี้เอาบรามันผสมชาเล่แล้ว
ครับผมบอกเออผ่าสายพันธุ์ดูแม่
อ่า
เผื่อมันดีแต่พอเห็นตัวนี้มาปุ๊บมันดีแล้วนี่
ครับผม อืม
ก็เลยตัดสินใจใส่ทั้งหมดเลย
อ๋อ อันนี้เป็นจุด เริ่มต้นเลยนะ
ครับผม
ที่จะเอาบรามันผสมชาเล่นะ
ครับผม
ครับผม2 เดือนแต่ใหญ่มาก
ครับตัวแดงเนี่ยอาจารย์ก็เห็นอยู่ครับ
อ่า เมื่อเปรียบเทียบกับไอชาเล่ตัวข้างๆที่คุณตาว่า
อันนั้นพี่ของมัน
นั่นแหละไอพี่กี่ปีกี่เดือนเนี่ย
ครับ พี่ไปประมาณ2 เดือนมั้งหน่วยอีกตัวหนึ่งตัวที่ไม่ได้สนตะพายอ่ะ
4 เดือนนะ
ครับผม
ตัวนั้น4 เดือน
ครับ
ไอบรามันชาเล่นี่
2 เดือนครับ
2 เดือน แตกต่างกันชัดเจนเลยเนาะ
ครับผม
แต่ดูวัวเนี่ยผมชอบดูที่ตูดนะ
ครับ
ถ้าตูดมันเต็มเต็มอ้วนๆเนี่ย
ครับครับใช่
อ่า
ทุกคนก็ดูอย่างนั้นแหละ
อืม
ดูที่บันท้ายของมันถ้าบันท้ายมันเต็มปุ๊บเนี่ยแสดงว่าวัวนั้นสมบูรณ์แล้ว
ใช่ ใช่ครับคุณตานี่คือวัวเลี้ยงดีเลยแหละ <laughs> ผมว่านะ อ่า
ผมก็เลยตามธรรมชาตินี่แหละ
ครับผม
ก็เหมือนกับอย่างที่อาจารย์เคยมาสัมภาษณ์ผมก็เคยบอกว่าผมเลี้ยงธรรมชาติ
อ่า
น้ำก็ธรรมชาติ
อ่า
หญ้าก็กินธรรมชาติหัวอาหารอะไรผมไม่ค่อยมีกับเขาหรอก
ครับผม อืม
ขนาดตัวนี้ออกลูกเนี่ยผมจะไม่มีให้กินเลยผมไม่ซื้อ
ออกลูกเหรอ
เปล่าตอนที่มันออกลูกนะ
อ๋อ
ทุกตัวเวลาออกลูกผมไม่เคยซื้อหัวอาหารให้กินผมพยายามหาหญ้าอ่อนให้เขากิน
ครับ หญ้าอ่อนนะ
ครับผม
อืม
หญ้าอ่อนหญ้าเขียวเรานี่แหละพูดง่ายๆครับ
ครับผม
คือฟางก็ให้กินหญ้าเขียวก็ให้กิน
ครับผม
ถ้าให้กินแต่ฟางก็เหมือนเรากินมาม่าไม่มีไข่ผสมนั่นแหละ
อืมพอกินได้อยู่
<laughs> กินได้อยู่
แต่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ครับไม่มีประโยชน์ครับผม
<laughs> มันรอดตายอยู่นะ
ครับ
<laughs> แต่กินไปกินมาก็เบื่อนะ
กินแค่ประทังชีวิตแค่นั้นเอง
อืม